พี่น้อง กินอาหารกลางวัน กับน้ำปลาน่ะ บ่ยอมน่ะ บ่ยอมกินข้าวน่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็บ่ยอมน่ะ ใส่น้ำตาลหน่อยนึง ลืมใส่น้ำตาล ลืม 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 <coughs> อ่ะ พี่น้องเอ้ย กินข้าวกันเด้อ อาหารกลางวัน คุณแม่ไม่ยอมกินก๋วยเตี๋ยว คุณแม่ก็กินขนมเส้นกับน้ำปลาเนาะ ใส่เครื่องนักๆ ใส่เส้นน้อยๆ ผักบุ้งก็ไปเก็บเองข้างหลัง เนี่ย ซ้ำฝนตกซ้ำออกดีนะเนี่ย ออกดี นั่งเหรอ หาทางไปเอามาให้กินจนได้แหละ
ใช่ไง
ฝนตกก็ไป ถ้าอยากกินอ่ะฝนตกก็ไป ฝนจะตกแดดจะออก ก็ได้กิน กินเข้าไป ตอนแรกก็จะพูดนะ
ตกแดดออกจากบ้านนอกดีก่อน
ตอนแรกว่าจะออกไปซื้อพูนนาบ้านดอนลงพูนนา ก็ใจเออรอยายนี่ก่อน ถ้ายายนี่บอกมาค่อยว่ากัน พอดียายนี่มา จังหวะ ถ้ามันอยากแล้วพี่น้อง ถ้ามันอยากนะ ทุลังกินให้ได้ นะหรอ
อืม
ถ้ามันอยากหรือไหนก็ต้องกิน ถ้ามีตัวงอ ถ้าบ่มีตัวงอไม่ได้กิน
ฝันถึง เล่นชีวิต
ถ้าไม่มีตัวงอก็ไม่ได้กิน อยู่ที่ไหนก็ไม่ได้กิน ถ้ามีตัวงออยู่ไหนไกลแค่ไหนก็ได้กิน ถ้ามาถามอีแม่มีเงินอีแม่เอาไปยังหือ นั่นหรอ
อืม
อีแม่มีเงินอีแม่เอาไปยังหือ โตอย่างกินแต่ของดีๆแพงๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้เดินน้ำตีแต่มาไปแต่หูมาดอก
ยัง ก็น่ะ ถ้าเป็นน่ะ วันเสาร์อาทิตย์น่ะ วันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์ แม่มีเงินนี่แม่เอาไปตังค์มาเยอะอีกฮะ โตกลับไปกินร้านอาหาร
อืม
นั่นน่ะ
ไอ้เนี่ย
ไปไหนก็ ไปไหนก็ โตกลับไปกินร้านอาหารดูเนี่ย วันเกิดวันตายกับนู้นน่ะวันร้านอาหารดูน่ะ แม่มันได้กินสักกำ กินเชียงใหม่
อันอะไร
อยู่ได้กับเงินน่ะถึงวันนี่บ่มีเงินน่ะ
ขนมจีนนี่ฉีดแรกนี่ไง ขนม
เจ้าเนี่ยเขาว่ามันดำมันแห้งมันคัน
เจ้าเปิด
เนี่ย
แล้วมาส่งมือยอดนะ
นีด้ากับดันเตือนมาแล้วครับ
พักเที่ยงแล้วนะ
พักเที่ยงนั่นกัน
กินข้าวแล้วนะ
ซึ่งกำลังจะทำ
แล้วทำหยัง
ข้าวผัด เอาข้าวเมื่อเช้าพี่หุงไว้แล้วก็ทำข้าวผัด นีด้ากับดัน นีด้านี่เข้าเดือนที่สอง
วันนี้หยุดงานเนี่ย
ไม่ได้หยุดครับหยุดพักเที่ยง
เจ๊แก้ววันนี้ก็มาหรอ
ไม่มาไม่มีวันนี้มาแต่เจ๊แดง
มันขี่รถขึ้นไปทางพุ่นไปสวนลำไยมั้ยจ๊ะ
ต้องครับไปเก็บลำไย ไปเก็บลำไย
มาแต่มันไปสวนมันพุ่นอ่ะข้างป่าแห้วอ่ะ
วันนี้ไปเก็บลำไยไม่มาทำงาน
สวนข้างป่าแห้วข้างพุ่นอ่ะกาดนัด
สวนมันเนี่ย
ไปพุ่นอ่ะ มันขี่รถเหี้ยวเหี้ยวเขาก็นึกว่ามาอย่าง ไป เก็บลำไย วนกับว่ายัง เงินเดือนออกหรือยังยัง คนจ่ายเงินเดือนยังไม่มากะ
แต่ยังไม่มาเลย
วันนี้มันหยุดได้
ฝนตกนะเขาก็ ขี้ข้านเขามากอะฮะ
อ้าว214เอาไป15เลยอันนี้ไม่ได้ปิดไปเลยไม่มีเหรียญ
นี่ดันเนาะ
ทุกวันพฤหัส
นี่วันที่หนึ่งมีอันด้วยนะ
มียังเงินเดือนยังไม่ออกเลย มียังอ่ะ
นี่ต้ามันเดินมา
มันเมตามันเท่าไหร่
รวมกัน800 ปลายกันเพราะว่า เราเขายกเลิกไปแล้วนะ
เออ
อันนี้เข้าเดือนที่สอง จะหมดเดือนหน้ากันยา มีเนต้า380เข้ากลุ่ม200 250
วันนี้มันพฤหัสดันเนี่ยอันเนี้ย
โปรโมท314รวมกันเป็น854 บาท นี่ วันที่หนึ่ง เมตาตรวจสอบ
รวมหมดแล้วนะทั้งวันนี้นะ
อันนี้ดันเหรอ
อ๋อมีแต่อันนั้น200 800
840 854ดันนี่ดันห่างนี่ดันนี่ทุกวันครับ
อันนี้ดันแล้วไปก่อน เงินเดือนก็บอก
ดันนี่ก็สิ้นเดือนหน้าสุดท้ายกันยา สิงหา กันยาทั้งเดือน ตุลานี่ต้องจ่าย
วันที่หนึ่งนี่มันกี่ร้อยก็800
854
854อ่ะ เหลือ354แล้วเอาไป500บาท เหลือ354อ่ะ โอ้ปีนี้ไอ้แก้วเยอะแล้วนะเนี่ย ว่าจะไม่เป็นหนี้แก้วแล้วนะตัดเข้าไปเอาเงินไปโปะค่ารถ มันเป็นอย่างเก่า
154 บวก 154จะได้จ่ายผมวันนี้1,068 บาท
อันนี้จ่ายไปก่อนด้วยเนี่ย ไม่รวมกับอันนี้นะ
อ๋อไม่รวมกับพี่ ค่ารถอ่ะ
ค่ารถกระจายไปหมดแล้วนี่
ค่าโอนรถหนึ่ง
โอ้ค่าโอนรถไม่รวม
เงินเดือนออกค่อยว่ากันนั่นน่ะ1 2 3 4 5 6 7 715 บาทลบ715 บาทเหลือ353 บาท กับวันนั้นไหนวะ เดี๋ยวบวกกับค่าโอนรถเลย
ค่าโอนรถ
1,400อย่างเลยนะ
อืม
ในถ้าเงินออกจะได้จ่ายผม1,750
อืม
3 บาทนี้ไม่ว่ากัน
อืม เอออุตส่าห์เปาะค่ารถมาแล้วเจ้านี่แก้วจะบ่มีวะนะหนักแล้วเก่า เออ
เนื้อเดินราวกับมีอะไร
อืม
หน้านี้ไม่มีโอนรถโอนราชเลย
อืม
เพราะนั้นพี่แต่ถามรู้
ทำยัง
ที่เขาเอาเลี่ยมรถมาให้อ่ะ
อืม
เฮ้ย แกเอาไปโอนรถให้ใครอ่ะ ถามที่ชื่อด้วย
อืม
โอนรถให้ปหน่อยฮะ หน่อยยังเหรอ ถูกหวยก็ไอ้ หืมยังเหรอ โอนรถเรียบร้อยแล้วอีก
ซื้อรถเนี่ยเออรถนะอืม
เลยหวยร้ายเนาะถามชื่อมันเราเหรอครับ
อืม อืม
มันนี่มีโด มันนี่ตอนก็อยู่หน้าบ้านนั้นแม่แดงไม่มาไปหาหมอ
อืม
โอ้ยดอยยังมาเว้มเลย
อืม
ไม่จ่ายเว้มเลย
คนจริงอยู่นี่ คนจริงทำจริง ไม่ให้เสียเครดิต ไปออกร้านใหม่ๆนะเจ้าของร้านจนบอกว่าถ้าจะเอาอีกก็มา <laughs> มัน3 ปีบ่3 ปีหรือ4 ปีออก
เอาไปกบเลยเนาะ
ได้2 ปี2 ปีครึ่งอ่ะ มีเท่าไหร่บล็อกไปเลยจนเขา จะเอาก็มาอีกนะอย่างเงี้ยเอาไม่ใช่ทำให้เสียชื่อ ไหนๆเขาก็จะจ่ายเขาอยู่แล้ว มีเอาไว้ทำไม ใช่ไหม โป๊ะเลย ไม่อยากทำให้ตัวเองเสียชื่อหรอกทำยังไงไม่มีเสียชื่อ
ทูลาก็เหลือลาแล้ว ถ้าหมดดันกับอันนั้นนะ เหลือกันนี้ได้380
เนต้าเนี่ย เนต้าเอาไว้อยู่
เนต้ามันป้องกันหรอ
ป้องกันสองชั้น
มือย้ายหอกอ่ะ รูปมาหน่อย
เต้มันมาค่ะ
ยายไม่ใช่หูเรื่อง อันนั้นมันบอกเข้ามาแล้วแหละเฟซปลอมอ่ะเฟซปลอมที่เอาหน้ายายไปใส่นะ มันมีแล้ว แต่อยู่กับคนอื่นมันคงข้างอยู่เพราะคนอื่นเขาบ่ฮู้แต่ต้นตอเราเป็นเจ้าของเราต้องบล็อกมันออกไป
ให้นิด้าบล็อกอยู่เลยจ้ะ มันจะคนอื่นจะไหมครับ
มันอาจจะเป็นชื่อของมันแต่เอารูปเราไปใส่อ่ะ
ซื้อมาเหมือนหน่อยเนาะ
น้อยกะ แต่มันจะตั้งชื่อจริงนี่มันก็ต้องเอาชื่อจริงนามสกุลจริงนะสมัครได้ไหมเนอะ แต่มันไม่ใช่เอาชื่อเฮา ถ้าเอาชื่อเฮานี่มันจะบอกแต่มันมีข้อความเข้ามานะ มันมี บัญชีใหม่อ่ะมันจะเข้ามาจะมาเอาบัญชีเราไปอ่ะ ดูอยู่ในเนี่ยมีอยู่เนี่ย มันมีอยู่
น้อยกะน้อยกะ
แต่ ป้าไม่อันนี้ไง อยู่ข้อความนี่ อยู่ข้อความนี่ นี่ นี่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 เจ็ดไลค์แล้วเนี่ยเป็นไทยเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
โอ้พี่เคยคนที่มาเนี่ย
ได้ส่งไปอ่ะ
ไฟแนนซ์ ได้ส่งไฟแนนซ์อะไรก็ไม่รู้ นี่ลูกนี่ลูกเขา ลูกเขา อันนี้ลูกเขา
ยังเขียนว่าได้ส่งไฟแนนซ์อย่าง
ได้ส่งไฟแนนซ์ ส่งไฟแนนซ์อย่างอันนี้
เราถามว่าหน่อยยัง ในส่วนสตางค์ไฟแนนซ์ค่ะ
อ๋อ ก็เกี่ยวเรื่องลูกของมันนั่นแหละเราไม่เกี่ยวกับเรา แต่อันเนี้ยเราสงสัยเนี่ยมันเข้ามาเจ็ดข้อความแล้วนะเนี่ย อ่านให้ฟังหน่อย
มินเหรอมินชื่อมิน มินนี่ไง
มินเหรอ
มีไหมชื่อภาษาไทยคนชื่อว่ามิน
ไม่มีหรอก
อ้าวเซเว่นมา มา
เอาไป เซเว่นมาเก็บตังค่าหวยนะจ๊ะ
เดี๋ยวไม่ใช่เซเว่นเหรอ
เงินเดือนยังไม่ออกนะคะ
เซเว่นยังไม่มา
เซเว่นยังไม่
ไม่ไปกะของเช้าแล้ว
เออบอกว่า
เก็บไปไหนกัน
นะกินก่อนกินให้อิ่มก่อนอ่ะยื้อ กินให้อิ่มก่อนนะคะคุณแม่เอาไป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 
ฝนมันตกคุณยายก็เลยไม่ได้ไปสวงเซเว่นให้กัน
เออฝนมันตก